เจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัท ทุกท่านวันนี้วันที่ 6 เดือนเมษายน 2567 พบกับอาตมาภาพพระจุลกิติสาโร ประธานสงฆ์ ที่พักสงฆ์ถ้ำแก้วผาน้ำทิพย์ วันนี้ก็มา ดูด้านล่างนะของทางวัดนี่ก็เป็น ทางเดินที่จะไปถ้ำนะ ที่จะไปเจดีย์ พรหมประดิษฐ์ชยมงคล <coughs> เดินไปก็ประมาณ100 เมตร จากนี้ไปก็100 เมตรก็จะถึง ตรงบริเวณถ้ำเจดีย์ถ้ำแก้วผาน้ำทิพย์ นี่ก็จะเป็น ป่า เป็นป่าตาม อันนี้เราก็ อาตมามาอยู่ก็มารักษาไว้ ป่าก็ยังคงเหลือเป็นป่าบ้างเป็นพลานหิน โขดหินนะ ตรงนี้ก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นกุฏิพระ ก็มีป่ายาง เพราะว่าปลูกไว้ ปลูกได้10 กว่าปีแล้ว ก็เป็นต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะ วันนี้เรามาเที่ยวชม ทางด้าน เจดีย์ด้านถ้ำนะก็ ถ้ำก็ตอนนี้ฝนตกนะฤดูฝน ฝนตกลงมาดินทรายก็เข้าไปในถ้ำ ก็คงจะได้ เทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องกันใหม่ นี่ก็เป็นร่มเงาเป็น ป่าที่บริเวณวัด <coughs> เนื่องจากเมื่อวานนี้ เราก็ได้สนทนาธรรมะ ญาติโยมไป ในเรื่องของ ประวัติพุทธเจ้าบ้างเล็กน้อย วันนี้ก็มาในหมวดของธรรมะ ของ พระตถาคต หรือ สมณะพุทธ โคดม วันนี้เราก็ มาแชร์ความรู้ในเรื่องของกิเลส ในการฟังนะ ถ้าโยมมีความเห็นในเรื่องกิเลสอย่างไรก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะ วันนี้เราจะมาแปลคำว่ากิเลสซะก่อน กิเลสนี่ก็เป็นภาษา บาลีเป็นภาษาทาง องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงแสดงอยู่ ในประเทศของท่านเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ภาษาไทยนะ กิเลสแต่เราเขียนเป็นตัวหนังสือไทย กอไก่สระอิ นะสระเอ ลอลิงสอเสือนี่กิเลส กอไก่สระอิสระเอลอลิงสอเสือกิเลส ถ้าเราไปเรียนเนี่ยเขาก็จะแปลว่า เครื่องดองเครื่องหมักดองอะไรประมาณนี้นะ เครื่องดอง กิเลสก็คือเป็น เครื่องหมักดอง มันก็เป็นคำรวมๆเป็นคำกลางๆนะคำว่ากิเลส เป็นคำที่ บอกว่าคำว่าเครื่องหมักดองมันไม่ได้บอกว่าดองอะไรนะ เพราะว่าเมื่อดองไว้นานๆมันก็คงจะเกิดปฏิกิริยานั่นแหละจึงได้ชื่อว่าเครื่องหมักดอง นะ กิเลสนะแปลว่าเครื่องหมักดอง ทีนี้ เครื่องดองเครื่องหมักดองหรือว่าเครื่องสะสมกิเลสแปลว่าเครื่องสะสมก็ได้นะ ก็คือเป็นการสะสมไว้ บาปก็เป็นกิเลสนะ บุญก็เป็นกิเลสเหมือนกันนะมันไม่ใช่นี่นะ บุญก็เป็นกิเลสบาปก็เป็นกิเลสนะส่วนมากเรานึกว่าบุญไม่ใช่กิเลสไม่ใช่นะบุญก็เป็นกิเลสเหมือนกัน ในกิเลสนั้น ถ้าอยู่ในแบบคำสอนหรือการเรียนก็จะมี ความโลภความโกรธความหลง ความเกลียด ความอิจฉาความริษยา มารยาโอ้อวดถือตนแข่งดีแข่งเด่น ตนีทีเหนียวแล้วก็ความเห็นผิด นี่ก็เป็น กิเลสที่เป็นเครื่องหมักดอง แล้วมันดองไว้นานๆก็เป็นไงมันก็เกิดปัญหานะจึงได้ชื่อว่ากิเลสนะ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเราเนี่ย กิเลสอะไรของเราเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย เราก็ดูว่าเรามีความ สนิทสนมใกล้ชิดกับ กิเลสเหล่านั้นไหมที่ได้กล่าวนามมาที่เป็นอุปกิเลสนะ อย่างเช่นความโลภอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนสนิทกับความโลภไหม เราอยู่ใกล้ชิดใกล้เคียงกันกับพวกความโกรธความหลงไหมนะ เราเป็นผู้ที่มี การสะสมความเกลียดความชังความอิจฉาพยาบาทอาฆาต แข่งดีแข่งเด่นอะไรโอ้อวดอย่างนี้เราสะสมไว้ไหมนะ ความหมายของกิเลสหมายถึงอย่างนี้นะหมายถึงว่าเราได้ไปสะสมความโลภความโกรธความหลงความเกลียดความอิจฉาริษยามารยาโอ้อวดถือตนมักดี แข่งดีแข่งเด่นแล้วก็ความตนีทีเหนียวแล้วก็ความเห็นผิด เหล่านี้เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในสภาวะจิตใจของเราเนี่ย มันอยู่ใกล้ไหมถ้ามันอยู่ใกล้กับใจของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นเพื่อนสนิทกับกิเลสนะ กิเลสก็คือเป็นเครื่องที่มันดองไว้มันผูกเราไว้นั่นแหละมันหมักเราไว้อยู่กับมันเหมือนกับเราอยู่บ้านหลังเดียวกันนั่นแหละความหมาย ทีนี้ถ้าหากว่าเราห่างไกลจากกิเลสเขาเรียกว่าอรหันต์ อรหันต์แปลว่าห่างไกลจากกิเลสกิเลสมันมีอยู่นะมันก็มีอยู่งั้นแหละแต่มันห่าง ใจของเราเนี่ยมันห่างออกไปจากความโลภ ห่างออกไปจากความโกรธห่างออกไปจากความหลงความเกลียดความอิจฉาพยาบาทอะไรพวกนี้นะ ถ้าเราห่างออกจากมันนะมันก็ห่างไกลเขาเรียกว่าอรหันต์ เพราะนั้นแล้วประเทศไทยของเราจึงใช้คำว่าวัด วัดในที่นี้คือวอแหวนไม่หันโดเด็กเนี่ยนะ วัดหมายถึงวัดจิตวัดใจของเราเนี่ยมันห่างจากความโลภไหม หรือมันอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะก็คือวัดดู ทุกคนก็ไปวัดลองดูวัดจิตวัดใจของตัวเองนั่นแหละ ว่าอยู่ห่างอยู่ใกล้อยู่ไกลยังไง อยู่ห่างไหมห่างจากความโลภความโกรธความหลงไหมความเกลียดอิจฉาริษยามารยา อะไรพวกนี้เราอยู่ห่างหรือเปล่า คำว่าวัดตัวนี้ถ้ามันห่างเขาก็เรียกว่าอรหันต์ อรหันต์แปลว่าห่างนะแปลว่าห่างจากกิเลสหรือว่าห่างไกล หรือว่ากันดารก็ได้คือมันไม่มี กิเลสนั่นแหละมันอยู่ห่างเกินจนไม่เห็นไม่รับทราบไม่รับรู้อะไรเป็นไม่มีความรู้สึก อะไรประมาณนี้นะนี่เขาเรียกว่า อรหันต์ ซึ่งอรหันต์นี่ก็เป็นชื่อของนกนะนกชนิดหนึ่งนกอรหันต์ พระพุทธองค์ก็เอานกตัวนั้นมาเปรียบเทียบ กับอุปนิสัยในการประพฤติปฏิบัติของพระสมณะ ก็คือท่านก็เล่าเรื่องว่านกอรหันต์เนี่ยมันไปอยู่กลางป่าห่างไกลจากฝูงห่างไกลจาก แหล่งที่ มันเจริญอะไรประมาณนี้นะ <coughs> แล้วก็ไปอยู่สันโดษนะอยู่กลางป่านั่นแหละที่ไม่มีใครเข้าถึง อะไรประมาณนี้นะ ความที่เป็นอรหันต์ของสมณะเหมือนกันเราก็ต้องอยู่ห่างจากความโลภความโกรธความหลงความเกลียดความอิจฉาริษยา มารยาโอ้อวดถือตนมักดีแข่งดีแข่งเด่นตนีทีเหนียวความเห็นผิดเหล่านี้ เราต้องอยู่ห่างไกลห่างจากมันไปนะ ถึงขนาดเขาว่าไม่มีใครเข้าไปถึงได้แล้วก็ไม่มีใครอยากจะไป เพราะว่ามันกันดารมาก มันอยู่ห่างไกลมากนั่นแหละก็ความหมายเป็นอย่างนี้ คำว่าอรหันต์หมายถึงอย่างนั้นนะหมายถึงสภาวะที่มันห่างจากความโลภความโกรธความหลงนะไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่รอเขานะมันเป็นสภาวะ ที่คนเรามันฝึกได้ ห่างจากตาห่างจากหูห่างจากกลิ่นห่างจากลิ้นรสห่างจากสัมผัส คือมันห่างไกลมากจนแทบจะไม่ ได้รับรู้รับทราบอะไรประมาณนี้นะ นี่หมายถึงอรหันต์แต่ทุกวันนี้เรามันก็พัฒนาขึ้น ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมีความเจริญมากมายแวดล้อมอยู่นะ มันไม่สามารถที่จะห่างจากหูจากตาจากอะไรได้ เพราะนั้นก็ต้องมาฝึกบังคับจิตใจตนเองเนี่ย เห็นแล้วไม่เกิดความโลภความอยากอย่างนี้ ถ้าหากว่าเกิดความโลภมันก็ต้องแย่งชิงกันนะมันก็เหมือนกับมีพระเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน 2-3 องค์เนี่ย ถ้ามีความโลภสัก2 องค์มันจะทะเลาะกันนะมันจะทะเลาะแล้วมันก็จะ อาจจะประทุษร้ายกันเข่นฆ่ากันก็ได้ในสังคมในหมู่บ้านในครอบครัวเนี่ย ถ้ามีความโลภนะความหมายของมันนะกิเลสก็คือสิ่งนี้ถ้ามันหมักหมมไว้ทุกวัน หมักหมมทุกวันหมักหมมทุกวันมันก็อาจจะคิดพยาบาทฆ่าคนอื่นได้ วางแผนร้ายอะไรประมาณนี้แหละคำว่ากิเลสหมายถึงเหตุของมันนะ มันจะสร้างกรรมใหญ่นั่นแหละนะเราก็ต้องห่างออกมา ถึงแม้มันจะเห็นอยู่หรือมีอยู่ก็ให้มันห่างๆหน่อยนะไม่เกิดความโลภถึงขนาดต้องไปแย่งชิงต้องไป ฆ่าเข็นฆ่ากันอะไรพวกนี้ ความโกรธเหมือนกันเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าสภาวะจิตเราอยู่ห่างเนี่ยความโกรธเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็จะไม่ปะทุนั่นเองมันก็สงบ บังคับความร้อน อะไรได้ในจิตในใจ หรือว่าจะเป็นความอิจฉาอะไรเนี่ยมันจะบังคับได้ ก็คือสมณะในพุทธศาสนาเนี่ย หรือว่าพุทธบริษัทถ้าหากว่าบังคับ กิเลสตัวนี้ได้แล้วก็สังเกตดูอาการเนี่ยอาการมันจะบ่งบอกทาง หน้าตานะหรือว่าลูกตาบางครั้งก็ สายตาอะไรกิริยาอาการมันบ่งบอกได้นะ บางคนที่มีความเกลียดความอิจฉาคนอื่นริษยา บางคนมีมายา บางคนชอบโอ้อวดบางคนชอบแข่งดีแข่งเด่นกับคนอื่นอะไรประมาณนี้มันแสดงออกมาได้ แต่ถ้าห่างไกล ออกมามันก็จะรู้สึกสงบนะคนที่ห่างไกลจากตัวนี้นะกิเลสเนี่ยอุปกิเลสเนี่ย มันจะมีอาการสงบสงบทางตาสงบทางหูเขาเรียกว่าอินทรีย์หรือว่าสำรวมนั่นแหละ อันนี้อะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นลักษณะนั้น นะวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องกิเลสนะกิเลสแปลว่าเครื่องสะสมหรือว่าเครื่องหมักดองไว้ เครื่องดองไว้มันดองความโกรธความเกลียดไว้นั่นแหละ มันดองความอิจฉาไว้ในสภาวะจิตใจเนี่ย มันพร้อมที่จะผลักดันให้ไหลไปวันไหนวันหนึ่ง ได้เห็นบ่อยๆได้ยินบ่อยๆมันก็จะปะทุออกมาอะไรประมาณนี้นะคำว่ากิเลสหมายถึงอย่างนี้ กิเลสไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นรถเป็นเงินเป็นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> อันนั้นมันเป็นวัตถุสิ่งของไม่ใช่ นะกิเลสในศาสนาหมายถึงสภาวะจิตใจนะที่มันไปยึดติดในวัตถุสิ่งของ ไอ้พวกวัตถุสิ่งของมันก็เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาเฉยๆนะมันไม่ได้เป็นมีค่าอะไรหรอก ไม่ได้มีอะไรค่าก็เกิดจากสิ่งสมมติในใจของเรานี่แหละ สมมุติขึ้นมา เพราะนั้นแล้วเราจะฝึกละกิเลสก็คือละอาการเหล่านี้แหละ เราก็พยายามสังเกตสังกาดูตัวเองดูตัวเราดูตัวเขาด้วย ว่าอาการแสดงออกเป็นยังไงนะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องกิเลสนะในคลิปนี้นะในวันที่6เดือนเมษายนนี้ ก็พาลงมาดูด้านล่างนะตรงนี้ก็เป็น พระธุดงค์นะอันนี้ก็อาตมาก็ปั้นไว้ตั้งแต่มา อยู่ปี 2550นะก็มาปั้นไว้ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำเข้าไปถ้ำงูใหญ่ ในนี้ก็จะตอนมาใหม่ๆจะมีงูเหลือมนอนอยู่ในนี้แหละ จะมีงูเหลือมนอนอยู่ในนี้นะ ผมสงสัยจะมีรังผึ้งด้วยเพราะว่าผึ้งแตกเลยเนี่ย แล้วก็เป็นถ้ำใหญ่เข้าไปนะก็เย็นดีปูกระเบื้องเรียบร้อย ก็คือปูกระเบื้องหน้าแล้งอะไรอย่างนี้ก็ไปนั่งภาวนาได้ถ้าคนไหนไม่กลัวนะ ก็ไปปูผ้านั่งเพราะว่ามันเป็นถ้ำเย็นน้ำก็ มีไหลบ้างเล็กน้อยนะถ้ำตัวนี้ก็พอสมควร ยังมีอีกถ้ำหนึ่งนะด้านบนโน่นนะ ก็เป็นถ้ำเสือหมีบ ก็จะเป็นถ้ำเข้าไปแล้วก็จะเป็นแผ่นหินสี่เหลี่ยมนะสวยงาม จึงตั้งชื่อว่าถ้ำเสือหมีบก็จะมีฤาษีนะตั้งไว้นั้นหลายองค์ อยู่ในถ้ำนั้นนะ นี่ถ้ำนี้ก็คงจะพาเข้าไปดูไม่ได้หรอกเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีผึ้ง สงสัยจะเป็นรังผึ้งใหญ่ด้วยแหละ เพราะว่านี่เสียง มีหมาวิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี่ ก็ แตกออกมาก็จะไม่พาเข้าไปดูนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ในอีกถ้ำหนึ่งถ้ำ ฤาษีนั่นแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูถ้ำฤาษีถ้ำหนึ่งสักแป๊บ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะ นี่เป็นบริเวณถ้ำเสือเมีบนะเดี๋ยวพาไปดูเที่ยวชม ก็ นานๆก็ขึ้นมาทำความสะอาดครั้งหนึ่งเพราะว่า ทางนี้ก็มีพระดูแลอยู่สองรูปแต่ก็บวชใหม่องค์หนึ่ง พื้นที่มันก็กว้างเกินไป ส่วนอาตมาก็อยู่ด้านเจดีย์นู่นแหละ นี่ มาดูในถ้ำตัวนี้จะเป็นถ้ำเสือเมีบ นี่นะถ้ำเสือเมีบ นี่ก็มีฤาษี อันนี้ก็ มีพระมีเณรก็มานั่งสมาธิตรงนี้ ก็จะมีองค์ใหญ่นะฤาษีตั้งอยู่ตรงนั้น อยู่ด้านหลังฤาษีก็จะเป็นแผ่นหินสี่เหลี่ยมแผ่นหนึ่งนะเหมือนกับรอยพุทธบาท อยู่ด้านหลังเนี่ยจึงตั้งชื่อว่าถ้ำเสือเมีบ หน้าร้อนเสือมันมานอนตรงนี้เห็นคนแก่คนเฒ่าเขาพูดกันนะ ฮะวันนี้ก็ พูดในเรื่องกิเลสไป หวังว่าญาติโยมทุกท่าน ในที่มีความเห็นอะไรก็สามารถแสดงคอมเมนต์ได้นะ อันนี้พูดถึงเรื่องกิเลสนะบุญก็เป็นกิเลสนะ บุญก็เป็นกิเลสบาปก็เป็นกิเลสอะไรก็ตามที่เราสะสมเนี่ยเขาเรียกว่ากิเลสทั้งหมดนะ ก็คือไม่ปล่อยไม่วางนั่นแหละถ้าเราสะสมไว้มันก็เป็นกิเลสทั้งนั้น อันนั้นแล้วในวันต่อไปแล้วก็อรหันต์อีกเรื่องหนึ่งนะ อรหันต์ก็แปลว่าห่างไกลนะห่างไกลจากกิเลสนี่แหละก็คือห่างไกลจากโลภโกรธหลงเกลียดอิจฉาริษยามัญญาอวดถือตนมักดีนี่แหละแข่งดีแข่งเด่นอะไรประมาณ คือห่างออกมานั่นแหละ ห่างออกจากหูจากตาห่างออกจากจิตใจ อะไรประมาณนี้กิเลสไม่ใช่รถไม่ใช่เงินทองนะไม่ใช่นะกิเลสหมายถึงสภาวะจิตใจนะ อันนี้ก็ทำความเข้าใจ ในวันต่อๆไปคงจะพูดถึงเรื่องสมาธิหรือว่าเรื่องปัญญา หรือว่าเรื่องมรรคอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะแปลภาษาไทยแล้วก็ทำความเข้าใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะ อาจจะเป็นรูปแบบที่เราไม่ค่อยได้ยินได้ฟังเท่าไหร่นะ ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะเราไปพิจารณา ในท้ายนี้ก็ ขอเจริญพรนะศรัทธาญาติโยมทุกท่านก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะตรงนี้ก็เป็นถ้ำเสือเมีบนะ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ญาติโยมทุกทุกท่านขอเจริญพร